เฮาเกิดมาเป็นชาวพุทธ จั่งใดเฮาก็ได้เกิดมาแล้ว ขอให้เฮาเดินอย่างถูกที่สุด เดินถูกทาง และเป้าหมายของการปฏิบัติคือการหลุดพ้น ถ้าเฮาเดินบ่ถูกทางเฮาก็สิหลงทาง ที่สาวกเพิ่นบอกว่าเพื่อเป็นการบำเพ็ญบารมี เฮาควรเดินอยู่บนทางที่ถูกต้องที่สุด ที่สำคัญก็คือทางที่ถูกต้องที่สุดก็คือเฮ็ดสมาธิ เดินบ่ถูกทางเป็นอุปาทาน เป็นตาย้าน น่าสงสารนำ ทุกคนเกิดมามีกรรมเป็นของของตน ทางออกจากสังสารวัฏ แสดงไว้ชัดเจน แต่ถ้าเราศึกษาทำความเข้าใจมัน เราก็สิอยากปฏิบัติแบบสม่ำเสมอ ผู้ที่หยุดแล้ว คือองคุลิมาลนี่แหละ หยุดแล้วจึงสิเห็นธรรม ถ้ายังบ่หยุด ก็บ่มีทางที่จะเห็นธรรม บ่หลุดพ้นนำ การเดินทางค้นหาเจ้าของ ถ้าเราเดินทางหนึ่งปี สิบสองเทื่อ มันก็ไปอยู่สิบสองทาง ถ้าหยุดแล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้วนะ คนนั้นก็เห็นธรรม เห็นธรรมมาซื่อบ่พอ เห็นทุกข์แล้วออกจากทุกข์ได้พร้อม ความหมายของคำว่าออกจากทุกข์ คือพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า พระพุทธเจ้าเพิ่นดับขันธ์ปรินิพพาน คำว่าดับขันธ์ คือพระพุทธเจ้าเห็นขันธ์ห้าของเจ้าของ เฮาเกิดมาเฮาฮู้แต่ว่าขันธ์ห้าเป็นภาระ แต่ว่าเฮาบ่อยากดับภาระ อยากจะแบกภาระ ภาระที่หนักที่สุดก็คือขันธ์ห้า บ่แม่นเงินทอง บ่แม่นเงินบ่พอใช้แล้วเป็นภาระ อันนี้บ่แม่น ภาระที่หนักความจริงคือขันธ์ห้า ถ้าเราเข้าใจว่าเวลาตายมันก็เป็นทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ทั้งเบิด เราจึงสิรู้ว่าการที่สิดับขันธ์ได้ต้องดับแบบใด ที่สำคัญเราต้องดับให้มันถูกต้อง ดับให้ถูกทาง พยายามฟังดีๆเด้อ อาตมาเว้าภาษาอีสาน ค่อนข้างละเอียดเด้ ถ้าฟังเป็นจับใจความได้ พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพาน ถามว่าคนในโลกนี่ดับขันธ์ปรินิพพานได้บ่ ดับขันธ์ปรินิพพานทุกคนดับได้ทั้งเบิด ถามว่าใช้เวลาหลายบ่ ถ้าเข้าใจมื้อนี้มื้ออื่นเข้าสมาธิได้เลย เฮาสิอยู่กับธรรมได้ ก็ต่อเมื่อเฮาปฏิบัติตามพระธรรม ถ้าเฮาปฏิบัติยังบ่แม่นพระธรรมที่ถูกต้อง เฮาก็สิบ่เห็นพระพุทธเจ้า การที่สิได้เห็นธรรม ต้องเห็นพระพุทธเจ้า ผู้ใดอยากเห็นพระพุทธเจ้าต้องปฏิบัติตามธรรม นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญ พระพุทธเจ้าเพิ่นอยากให้เฮาหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เพิ่นก็เลยแนะนำแนวทางที่มันถูกต้องมีหลักมีเหตุแล้วก็มีผล แต่ว่าเฮา ลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเกิดดับ มีขันธ์ห้าเกิดขึ้นมาได้ก็ดับได้คือกัน พระพุทธเจ้าก็อยากให้เฮาดับซะส่วนหลาย ก็เลยแนะนำ แนวทางที่ถูกต้อง จนฮอดทุกมื้อนี้ แนวทางก็ยังงดงามอยู่คือเก่า ถามว่างามขนาดใดงามอีหลี งดงามจนน่าเหลือเชื่อ พระพุทธเจ้าของเฮา แนวทางการหลุดพ้นพระพุทธเจ้าของเฮาบอกถึงสมาธิ เพราะว่าเฮาบ่สามารถที่สิเฮ็ดให้เจ้าของไปเห็นขันธ์ห้าด้วย ถ้าบ่มีสมาธิ พระพุทธเจ้าก็เจริญสมาธิซะก่อนค่อยไปเห็นรูปนาม ค่อยไปเห็นขันธ์ห้าของเจ้าของ พอเห็นขันธ์ห้าของเจ้าของแล้วพยายามหาทางดับทุกข์ ต้นตอของทุกข์ก็คืออวิชชา ก็คืออดีตนั่นแหละ ขันธ์ห้าของชีวิตนี่มันดับง่าย ถ้าสิดับนะ แต่ว่าคนเฮาบ่ยอมดับมัน แล่นวิ่งหาแต่แนวกระทบ บ่ฮู้ว่าสิ่งใดที่มันกระทบ แล้วเกิดประโยชน์ เกิดกุศล เกิดสติ เกิดปัญญา สิ่งที่มันกระทบเกิดกุศลนั่นก็คือลมเข้าลมออก กระทบแล้วเกิดกุศลแน่นอน ที่พระพุทธเจ้าเพิ่น บอกให้เฮากำหนดลมหายใจ ให้เฮาหายใจรู้จุดกระทบ ลมที่มากระทบเข้ากระทบออกนิ่งเป็นเอกคตาจิต ถ้าเฮาบังคับลม อกุศลและจิตก็เกิด แต่จิตที่มันเป็นกุศลคือจิตที่ทำให้ลมมันกระทบเข้ากระทบออก นี่คือจิตที่เป็นกุศล พระพุทธเจ้าของเฮาอยากให้เฮาหลุดพ้น อยากให้เฮาเบิดลมหายใจแล้วก็เบิดจิตนำ จิตที่รู้สึกลมหายใจอย่างเดียวบ่พอ ต้องไปรู้ขันธ์จึงสิดับขันธ์ห้าหรือดับขันธ์ปรินิพพานได้ ไปเรียนรู้ฮอดขันธ์ห้าอย่างเดียวเลยได้บ่ บ่ได้ถ้าบ่มีสมาธิ ขันธ์ห้าเห็นด้วยตาลืมไม่สามารถหลุดพ้นได้ แต่ขันธ์ห้ารู้ด้วยการหลับตาญาณนั่นคือสมาธิและปัญญา ถ้าอยากเห็นขันธ์ห้าเจ้าของโดยสมาธิโดยปัญญา ตั้งใจปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆ เฮาจึงสิหลุดพ้นจากสังสารวัฏถ้าเฮาปฏิบัติอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นที่สาวกทั้งหลายบอกว่าเพื่อเป็นการบำเพ็ญบารมีควรเดินอยู่บนทางที่ถูกต้อง ถ้าเดินอยู่บนทางที่บ่ถูกต้องบ่มีทางที่สิหลุดพ้น ที่อาตมาเคยบอกว่า อุปาทานที่น่ากลัวที่สุดมีอยู่สี่อย่างในปฏิจจสมุปบาทที่เฮายังบ่รู้ เพราะเฮายังบ่ได้ไปถึงการทำความดับของนิโรธ ยึดมั่นถือมั่นในครูบาอาจารย์หนึ่ง ยึดมั่นถือมั่นในตัวในตน ยึดมั่นถือมั่นในวาจา ยึดมั่นถือมั่นในกรรมฐานที่ผิด ก็เป็นภพ อุปาทานาปัจจยาภโว อุปาทานสี่อย่างเฮ็ดให้สะสมไปเกิดในภพหน้า แต่ถ้าผู้คนใดที่ฮู้ประเทศใดชาติใดที่ฮู้ความจริงหลายประชากรก็สิน้อย ประเทศใดที่ยังบ่ฮู้ความจริง ประชากรก็สิหลายขึ้น เห็นอยู่บ่ประเทศอินเดีย ประชากรบักหลายเมืองน้อยๆประเทศน้อยๆอยู่กันก็เพราะว่าบ่ได้อาศัยพระธรรม บ่ได้เรียนรู้การเกิดการดับของขันธ์ห้า เพียงแต่ว่าคันเฮาเกิดหลายแห่งสิมีบุญหลาย ความจริงยิ่งเกิดยิ่งทุกข์ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญา ศาสนาแห่งการเรียนรู้ไปหาการดับทุกข์ แต่ศาสนาอื่นบางที่เขาก็ แล่นหา เพื่อที่ให้ตัวเองมีทุกข์หลายๆ พระพุทธเจ้าก็สอนดับทุกข์ เขาบ่ฮู้ว่าสิ่งที่เขาเกิดออกมาแล้วมันเป็นทุกข์ เขาก็เลยบ่เข้าใจ แต่ศาสนาของเฮาคือการดับทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงมองว่าขันธ์ห้ามันเป็นตัวทุกข์ทุกอย่าง ตาหูจมูกลิ้นกายใจมีขันธ์ห้า เฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาจั่งสิดับขันธ์ได้ ขันธ์ห้ามันมาพร้อมกับลมหายใจนั่นแหละ เฮาโผล่ออกมา เฮาเริ่มมีขันธ์ห้า มีรูป มีเวทนาสัญญาสังขารตั้งแต่โผล่หัวออกมาจากท้องแม่พุ้น พร้อมกับลมหายใจ เฮาอยากให้ขันธ์ห้าดับ ลงไป พร้อมกับลมหายใจ เฮาก็ต้องฝึกจิตของเจ้าของ การที่จะฝึกจิตของเจ้าของนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดผู้ใดที่ปฏิบัติอานาปานสติจนบรรลุ เข้าอัปปนาฌานได้ เห็นพระนิพพาน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆ อยู่หม่องเก่า ปฏิบัติไปเรื่อยๆ หลังจากเจริญฌานแล้ว บ่ดน ก็เห็นอารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเดินทางสายกลางนะ ถ้าเดินทางถูกวิธี เพราะฉะนั้นเราจึงเรียนรู้ว่าสมาธิคือตัวสำคัญ บ่เฮ็ดสมาธิบ่มีปัญญา สมาธิคือการเจริญจิตเดียว เจริญจิตเดียวคือการเจริญรู้สิ่งเดียวคือลมหายใจ ลมเข้าลมออกอยู่หม่องเก่า ความหมายของคำว่าสมาธิคือความตั้งมั่น ถ้าจิตของเราตั้งมั่นอยู่หม่องเดียว ที่ปลายจมูก เฮ็ดให้ลมมันมากระทบ สมาธิก็จะเกิดขึ้นมา ถ้าจิตไปหาตามรูลม โดยบ่ได้รู้จุดกระทบอยู่หม่องใด สมาธิบ่เกิด เกิดขึ้นได้แค่ระยะสั้นๆ สั้นแค่นิดเดียว ไปไกลกว่านั้นบ่ได้ เพราะฉะนั้นการที่จิตไปรู้อารมณ์เดียว คือจิตที่รู้ว่าลมมันกระทบเข้ากระทบออกอยู่ปลายจมูกพอ ที่สำคัญ ให้จำคำหนึ่งไว้ว่า รายละเอียดของลม สภาวะในการนั่งปฏิบัติ บ่แม่นอารมณ์กรรมฐาน สภาวะธรรมก็คือการกำหนดลมเข้าลมออกเพื่อให้รู้ว่ามีลมเข้าลมออกอยู่ตลอดเวลานั่นคือสภาวะธรรม บ่แม่นความสุขความสงบ ตัวว่างตัวหายมือใหญ่ ตัวลอย บ่แม่นสภาวะธรรม ให้มองเป็นกิเลสทั้งเบิด อย่าลืมว่าพระนิพพานก็บ่ได้มีสุขมีปีติ พระนิพพานก็บ่ได้มีตัวหายตัวลอย การที่บ่เห็นหยังพูนจังแม่นอารมณ์พระนิพพาน คนเฮาส่วนมากไปยึดติดอยู่กับสภาวะธรรม เอาแต่สภาวะธรรมมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อที่จะให้หนึ่งเกิดชื่อเสียง สองลาภสักการะ หาสภาวะธรรม ที่จำเขามา มาเว้าให้คนฟัง แต่ขบวนการปฏิบัติมันมีอย่างชัดเจน คันสิจะอธิบายให้มันละเอียดเว้าส่ำนี้ความจริงเข้าใจได้ ขันธ์ห้าเป็นสิ่งที่ต้องดับ เพื่อที่จะไปเห็นขันธ์ห้าได้ต้องมีสติ และก็สมาธิ เพราะว่าจิตตั้งมั่นเท่านั้นที่จะรู้และเห็นธรรมตามความเป็นจริง ความหมายของคำว่าตั้งมั่นคือจิตที่มีสมาธิ จึงสิรู้สิเห็นอริยสัจสี่ ก่อนที่สมาธิสิเกิดต้องเจริญจิตเดียว คือลมหายใจเฮามีอยู่แล้ว ปกติหายใจเข้าหายใจออกมีอยู่แล้ว มันสิยาวสิสั้นอย่าไปตามรู้มัน อย่าไปตามรู้รายละเอียดของลมหายใจ พยายามตามรู้แค่ลมกระทบ พยายามกำหนดให้รู้ว่าลมเข้าลมออกกระทบก็พอ ลมกระทบเข้ากระทบออกอยู่หม่องเก่านั่นคือความตั้งมั่นสิปรากฏขึ้นมา ถ้าจิตไปตามรู้ลมฮอดท้อง ตามรู้ออกจนสุด ความเป็นธรรมชาติบ่มีหายไป เกิดแต่ความทุกข์ นานๆที่จะสุข ถ้าเฮาหายใจลงไปแช่ สุขอยู่หน่อยหนึ่ง มือใหม่มาก็สุขอีก มือใหม่มาก็ทุกข์ คนทุกคนที่เข้ามาในศาสนา มีบารมีทุกคน แต่เพื่อเป็นการบำเพ็ญบารมีเพื่อสานต่อ บางคนก็สิส่งผลช้าแน่ บางคนก็ส่งผลไว บางคนไปเจอแนวทางก็เดินหนีก็มีคือกัน เจอแนวทางที่ถูกต้องเดินหนีอันนี้คือเจอมาหลายคนนะ ทั้งๆที่ปฏิบัติได้ดีแต่เฮาบ่สามารถที่จะดึงไว้ก็มีคือกัน สัตว์ทุกคนทุกตัวในโลกใบนี้ เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กรรมในอดีตนั่นแหละก็กรรมจากที่เฮายึดมั่นถือมั่นมา บางคนแค่เดินผ่านซื่อๆก็มี บางคนแค่ทดลองซื่อๆเล่นๆแต่เห็นผล บางคนทดลองแค่อยากจะรู้เพื่อเอาไปเปรียบเทียบ แล้วไปเล่าสู่กันฟัง ความจริงสมาธิมันละเอียดอ่อน มีต้นแล้วก็มีปลาย ทุกกรรมฐาน ที่เฮาศึกษาให้มันถูกต้องว่ามีการบรรลุ การบรรลุธรรมของเฮาบ่แม่นการจินตนาการ บ่แม่นสิ่งที่เฮาจะต้องไปคิดเอาเอง สมาธิมันคิดเองบ่ได้ ถ้าเฮาคิดเอง เฮาก็หลุดโดยความคิด แต่ถ้าเฮาเห็นและเข้าใจ เรียนรู้ให้ถูกวิธี ไปบักยาวเลย บ่ต้องปฏิบัติฮอดห้าปีสิบปี บ่ต้องไปปฏิบัติฮอดยี่สิบปี ถ้าเข้าใจมื้อนี้ มื้ออื่นสมาธิเกิดก็ได้คือกัน เพราะว่าสมาธิสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา อยู่ที่ความเข้าใจ เมื่อใดที่เฮามีความเข้าใจอินทรีย์เฮาแก่กล้า ในเวลานั้นเฮาเกิดความโลภ ในความเข้าใจ ยิ่งเข้าใจยิ่งเกิดความโลภ อยากให้มีความโลภนั่นล่ะ พอถึงจุดจุดนั้นมันก็สิผ่านไปทีละขั้นตอน เมื่อมีความเข้าใจมันมีความเชื่อมั่นในแนวทางคัก พอฮู้พอเชื่อมั่นเกิดความโลภทันที พอเกิดความโลภก็สิถูกปรับให้อินทรีย์เด้อบัดนี้ แก่ คนมีความสามารถเขาปรับแบบนี้ เขาสิบ่ไปเล่าแต่สภาวะ ผู้ใดสอนสภาวะธรรม แก่คนอื่นบ่แม่นสมาธิ เหมือนเฮาเอากิเลสมาสอนคนนะ เว้าแต่สภาวะธรรมให้คนเชื่อ ถ้าผู้ใดอยู่กับอาตมาสิสังเกตได้ว่าอาตมาบ่เคยเว้าถึงสภาวะธรรมเลย มีแต่ให้ปัดถิ่มทั้งเบิด เพราะว่าเฮาปฏิบัติเพื่อสละออก บ่แม่นไปปฏิบัติเพื่อยึดติดกับความสุขความสงบความว่างเปล่า ผู้ใดอยากได้สมาธิพยายามกำหนดแต่ลมหายใจนั้น เมื่อใดที่มันปรากฏขึ้นมาสมาธิจิตตั้งมั่นรู้สึกลมที่ติดต่อสามสิบนาทีสี่สิบนาที จิตเปลี่ยนไป บ่มีไผที่สิสามารถอธิบายได้ตอนจิตเปลี่ยนไป รู้สึกว่ามันมาถึงแล้ว บางคนมีผลแต่บ่ฮู้เหตุ หลายคนคือกัน ปฏิบัติอีหยังก็เห็นแสงเบิด นั่นเขาเอิ้นคนมีบารมี แต่ว่ายังบ่มีเหตุ อานาปานสติก็คือ ลมคือเหตุ แสงคือผล ถ้าบ่มีแสง ปัญญาก็บ่เกิด แสงที่ปรากฏเขาเรียกว่าแสงแห่งปัญญา คันอยากเฮ็ดให้แสงมาอยู่ในชีวิตประจำวัน พยายามเฮ็ดให้จิตตั้งมั่นอยู่หม้องเดียว อย่างที่เฮาปฏิบัติอานาปานสติลมหายใจเข้าลมหายใจออกเห็นแสงตามรูแสง โดยบ่ได้ตามรูลม ตามรูลมกับแสงไปหม้องเดียวกัน จิตที่จะตั้งมั่นกลายเป็นจิตที่ไม่นิ่ง คือการไปตามรู้อารมณ์ อันนี้คือความเข้าใจผิดของครูบาอาจารย์ ยุคใหม่ๆ ตามรู้อารมณ์ เหมือนกับตามรู้จิตนั่นแหละ มันจิตมันบ่ทัน อารมณ์ไม่สิ่งที่สามารถที่จะตามได้ เพราะว่าเป็นนามธรรม ตราบใดที่เรามีรูปธรรม คือรูปขันธ์อยู่ที่ปลายจมูก เอาอารมณ์ไปกระทบ เขาเรียกว่าคนมีปัญญา เอาบัญญัติไปกระทบ กับจมูก คือรูปขันธ์ บัญญัตินี้มีอะไรบ้าง นามธรรม เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพียงแค่เรากำหนดรู้ ไม่ต้องคิดว่าลมนี้มีความสุข วันใดวันหนึ่งปฏิบัติไปแล้ว หายใจลมมันมีความสุข หายใจเข้าแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุข ก็ไปตามรู้ความสุข เฮาก็สิได้แค่ความสุข นั่งแล้วรู้สึกว่าปิติสว่างงบว่างเปล่า ก็ไปตามรู้มัน แต่ถ้าเฮารู้สึกแบบนั้น ถ้ากำหนดลมต่อไปสิเห็นสิ่งที่มันลึกซึ้งกว่าที่เฮายึด ทุกสิ่งเป็นกิเลสทั้งเบิด สิ่งที่สิตอบโจทย์เฮาได้คือการกำหนดลมให้มันกระทบเข้าออก เข้าสั้นออกยาวปกติ ความสั้นความยาวบ่แม่นรายละเอียดของลม บ่แม่นรายละเอียดของสมาธิ จิตที่ฮู้ว่าลมมันกระทบเข้าออก นั่นแหละสมาธิอยู่หม่องเก่า เพื่อที่เป็นการเจริญสมาธิได้ต้องเจริญจิตเดียว กำหนดให้ฮู้สิ่งเดียว คือลมหายใจ แค่รู้ซื่อๆบ่พอ ต้องให้กระทบพร้อม ความหมายของคำว่ากระทบนี่สำคัญขนาด ตัวปัญญาอยู่ที่ การรู้ว่ามันมากระทบ เหมือนกับเฮาเอา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมากระทบกับรูปขันธ์นั่นแหละ เพราะเฮาเกิดมามีขันธ์ห้า ถ้าเฮาเอาอารมณ์มากระทบกับวัตถุ ปัญญาก็สิเกิด ภาระก็เบาลง ภาระที่แบกไว้อยู่คือขันธ์ห้าก็เบาลง เพราะว่าบ่มีโอกาสที่จะได้ไปรับกลิ่น บ่มีโอกาสที่จะได้ไปเห็นสิ่งงามๆ เพราะเฮามีอารมณ์อยู่กับลมเข้าลมออกแบบสม่ำเสมอต่อเนื่อง ลืมกิเลส ลืมเสียง ลืมรสชาติ แล้วก็บ่ต้องใส่ใจรายละเอียดของลมหายใจ นั่งไปได้นานสักพัก สมาธิมีกำลัง อยู่ซื่อๆก็มีความสุข แค่ยินดีกับความสุข แล้วก็กลับมาหายใจต่อไป บ่ต้องไปยินดีนานฮอดสองวินาที หลุด กลับมาลมหาย ความสุขก็หายไป เขาเรียกว่าความสุขที่ชั่วคราวก็คือความสุขของกิเลสนี่แหละ มีความสุขแค่ชั่วคราว ความสุขที่ยั่งยืนคือความสุขที่ได้จากการปฏิบัติ ความสุขที่ยั่งยืนสิได้ก็ได้ย้อนการหายใจเข้าหายใจออก เพราะฉะนั้นจิตที่ฮู้อารมณ์เดียวต้องอยู่ที่เดียวด้วย เพราะอานาปานสติฟังให้ดีๆ บรรลุอยู่ปลายจมูก บ่ได้บรรลุอยู่หม่องอื่น หลังจากที่บรรลุแล้ว รู้แล้ว รู้แค่ลม แค่ที่เดียว สมาธิก็เกิดที่นั่น ถ้ารู้ลมหลายๆจุด สมาธิเกิดหลายจุด ถ้ารู้ลมในกาย มีแต่ความทุกขเวทนา ถ้าเอาจิตไปรู้ลมกระทบ มีแต่ปัญญา และสติที่มีกำลัง เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าสมาธิคือความตั้งมั่น เราตั้งมั่นอยู่กับสิ่งใดเขาเรียกว่าสมาธิ ตั้งมั่นอยู่กับการกำหนดลมเข้าออก ให้มันฮู้อยู่ตลอด อย่าหยุดกำหนด มันสิทุกข์ มันสิทรมานขนาดใด อย่าไปลาก อย่าไปตาม อย่าไปบังคับมันลมหายใจ แค่หายใจเข้าปกติ ฮู้แล้วว่ามีลมเข้าลมออก นั่นละเฮามีจุดกระทบแล้ว ถ้าเฮาไปใส่ใจจุดกระทบ หรือไปใส่ใจลมเข้าในโพรงจมูก มีแต่ความทุกข์ มันสิวิ่งเข้ามาสู่โสตประสาท แล้วก็ไหลเข้ามาในหัว มีแต่ความทุกข์ เฮ็ดให้เกิดอาการตึง ลักษณะของธาตุปรากฏขึ้นมา สมาธิก็เลยบ่เกิด เพราะเฮาไปตามรู้หลายๆอย่าง อันนี้คือความสำคัญแบบคร่าวๆ ถ้าเข้าใจเลยว่าสมาธิสิเฮ็ดแบบใด บ่แม่นว่าเฮาสินั่งสมาธิเพื่อต้องการแค่ความสุขซื่อๆ เพราะว่าถ้ามาเรียนรู้ในแนวทางที่ถูกต้องแล้ว มีเป้าหมาย มีเหตุแล้วก็มีผลนำ ถ้าผู้ใดสง- สงสัยอิหยังให้พาวถามเลย มีเหตุและก็มีผล มีคำตอบให้อย่างสวยงามทุกประโยค ถ้าพูดถึงความจริง ถ้าสิ่งที่มันบ่จริง คำตอบสิบ่ปรากฏ อันใดที่ควรสิแนะนำ ถ้าอันใดที่ยังบ่สมควรสิยังบ่แนะนำ การแนะนำสมาธิแนะนำด้วยปัญญาของคนฟัง แนะนำด้วยสติฉันทะของคนฟังมีขนาดใด จึงสิแสดงธรรมเรื่องนี้ จึงสิบรรยายเรื่องนี้ให้มันตรง ให้มันถูก ถ้าเฮาสิพูดไปเลยธรรมะที่ลึกซึ้งเดี๋ยวมันก็สิบ่เข้าใจ ความจริงแล้วความเข้าใจอยู่คือต้นเหตุ ต้นทางถูก ปลายทางก็ถูกคือกัน นี่แหละคือความจริงอันสูงสุด ถ้าเฮาอยากเจริญสมาธิพยายามกำหนดให้รู้ว่ากระทบเข้าแล้วออกแล้วแค่นั้นพอ สมาธิเกิดแน่นอน อย่าตามรู้ ความหมายของคำว่าตามนั่นคือการหลุดออกจากสมาธิ ถ้ารู้สึกลมอยู่หม่องเดียวนั่นคือความตั้งมั่น เพราะจิตตั้งมั่นอยู่หม่องเดียวเกิดสมาธิ เอาลองเบิ่ง